สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการแกะ ลูกบอล Surprise LOL ตัวที่หกนะคะ มันจะมีเจ็ด layers นี่คือเจ็ดชั้นนะคะ มาเริ่มแกะกันเลยค่ะ ชั้นแรกจะเป็นอะไร แกะตรงนี้ ชั้นแรกก็จะเป็นคำใบ้ นี่คืออะไร เลมอนเหมียว เขาทำมาดีมากๆเลยนะคะ หนาแน่น ชั้นต่อ ชั้นที่สองก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ค่ะ เอาไว้แปะใน checklist ของเราว่า ตัวไหนทำอะไรได้บ้าง แกะชั้นที่สามนะคะ ก็จะมีถุง ซ่อนอยู่หนึ่งอัน อันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำ ชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่ก็จะเป็นรองเท้าคู่น้อยๆ โห อันนี้เล็กมากเลยอะ ชั้นที่ห้า แกะตรงตูดค่ะ ก็จะเป็นชุด ที่หก ชั้นที่หกก็จะเป็นตัวตุ๊กตานะคะ ภายในคือตัวนี้ ตัวใหญ่นิดนึง ส่วนชั้นที่เจ็ดก็จะเป็นเซอร์ไพรส์ ซึ่งเป็นอ accessory อย่างนี้ อันเล็กๆนี้ โอเค เรามาแกะตุ๊กตาทีหลัง แกะไอตัวเซอร์ไพรส์เล็กๆนี้ก่อน accessory อะไรนะ เตี้ยว จุกนมค่ะ ชุดเชียร์ลีดเดอร์ สีเจ็บปวดมาก อันนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ้ รองเท้าอันเล็กนิดเดียวอะ เป็นขวดน้ำ เริ่มเหนียว เริ่มเหนียว แกะไม่ค่อยได้ ไม่มีแรง ขวดน้ำก็ยังเป็นสีเขียวค่ะ เข้าเซตกันดีจริงๆเลย มาลุ้นกันค่ะ ว่าตุ๊กตาตัวนี้จะสีผิวแบบไหน เฮ้อ สีน้ำผึ้งนั่นเอง โอเคค่ะ ก่อนที่น้องจะโป๊มากไปกว่านี้ ขออนุญาตใส่ชุดนะคะ อันนี้ใส่ชุด นี่เป็นกางเกง ใส่แขน ชุดฟิตจังเลยอ่ะ แล้วน้องก็มีพุงด้วย ต้องลดความอ้วนแล้วนะคะ หนูน้อย หนูน้อย หนูน้อยเป็นเด็กแต่หนูน้อยมีพุงอะค่ะ มีใส่รองเท้า ค่ะ ครบสองข้างแล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นจุกนมค่ะ ปิดไว้ จุ๊บจุ๊บ อันนี้นางก็จะเท่ๆนะคะ มาในชุดสีเขียวชมพู มาลองเติมน้ำกันนะคะว่าจะออกมาทางไหน อันนี้ขอเดาได้เลยอะว่าต้องออกมาทางปากหรือดวงตา เพราะว่านางใส่กางเกงโอเคค่ะ พอเติมน้ำเสร็จก็ป้อน ป้อนน้ำไป ป้อนสองรอบ น้ำจะได้เยอะๆ จะได้รู้ว่าน้ำมันจะออกมาทางไหนนะคะ โอ้ ตัวนี้ป้อนน้ำง่ายมากเลยค่ะ ไม่มีการหกออก อ๋อ เพิ่งชมหยกหยก โอเคค่ะ มาดูนะคะว่าจะพ่นน้ำออกมาทางไหน อ๋อ อันนี้เป็นพ่นน้ำออกมาทางปากค่ะ ไม่ร้องไห้เนาะ แบบเล่นน้ำลายอ่ะ อ๋อ เด็กไม่ยอมโตเล่นน้ำลาย ฉะนั้นก็เลยมีจุกนมมาปิดให้ค่ะ นี่ก็แกะมาหลายตัวแล้วว่ายังไม่มีตัวไหนที่แบบว่าแช่น้ำแข็งแล้วเปลี่ยนสีเลยอ่ะ แล้วก็อยากได้ตัวที่เป็น Queen Bee ที่มัน glitter ทองทองอะค่ะ เสียใจอ่ะ โอเค วันนี้ก็ยังไม่ได้ Queen Bee ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับการรีวิว LOL Series หนึ่ง แล้วก็กลางเดือนหน้าอย่าลืมติดตาม LOL Series สอง นะคะ ถ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็จะได้ลุ้นไปพร้อมๆกันกลางเดือนหน้าค่ะ เพราะว่าสั่งจองซีรีส์สองไว้แล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ